สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่เนี่ยคือวัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ ก็จะเป็นวัดที่มีไฮไลท์ก็คืออุโมงค์แบมบู ที่ญี่ปุ่นมีไหมคะ
ไม่มี of course
เนาะ like อันนี้เนาะ
ใช่
เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยทุกคน
อืม
คือคิดถึงญี่ปุ่นมาก อยากไปมาก แต่ว่ามีโควิดเนาะ ก็เลยไปไม่ได้นะคะ
ใช่
ต้องเที่ยวไทยก่อน
อืม
คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ก็มากันได้ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังตั้งร้านอะไรกันปกตินะคะ มาเที่ยวกันได้ จะได้ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ด้วย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe รอไปเที่ยวกันแล้วนะคะ แล้วก็ที่ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราออกจากวัดเนี่ย เราจะไปทานบะหมี่ ร้านพี่หน่งชาชาชานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า ปกติมาเนี่ยคนจะเยอะมากตลอดเลย แต่ว่าได้ข่าวมาว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะได้ไปกิน
อืม ใช่ ไปกินข้าวเนาะ
Let's go ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Bami Nong Cha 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 สาขานครนายกนะคะ ร้านนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คหนึ่งของนครนายกเลยสำหรับคนที่มาเที่ยวแล้วแบบเหมือนจะเป็นทางผ่านที่กลับบ้านอะไรเงี้ยเนาะร้านนี้ปกติเรามาแล้วคนเยอะมากตลอดเลยแต่ว่าช่วงนี้มีโควิดนะคะคนก็เลยเบาบางลงไปเขาเปิดเวลาเก้าโมงนะ ที่เราสั่งมาก็จะมีอันนี้เป็นเกี๊ยวต้มยำเป็นเกี๊ยวน้ำต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นบะหมี่เกี๊ยว แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นข้าวหมูตุ๋น เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้หมูตุ๋น อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก อืม อืม
<laughs> อร่อยเหรอ
ดีมากอืมอร่อย
อืม
สำหรับคนไทยเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าของร้านนะคะก็คือพี่โหน่งชาชาชานะคะที่เป็นดาราตลกเนาะเป็น comedian อืม
อืม
แล้วก็มาทำ
แล้วก็เออเออ
มาทำร้านอาหาร
อ๋อ แล้วก็ inside แบบนี้เหรอ
ใช่
ดีไซน์
ใช่เขาเหมือนแบบเหมือนเขาดีไซน์เองแล้วแบบเอาของที่ชอบมา decorate อะ
อ๋อ
ที่เนี่ยสำหรับเรานะเมนูแนะนำคือแบบบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวหรือว่าแบบพวกเกี๊ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อย
อืม
แล้วก็มาลองชิมหมูแดง อืม อร่อยไปหมดเลย
อืม
ต้มยำเผ็ด เลยจะต้องกินปกติ บะหมี่เด็ก
แล้วมีเด็กเหรอ
<laughs> เพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้
แต่จิก็กินนะ
Let's eat อร่อยไหมคะ จานที่สอง
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก นี่นะคะ คือบรรยากาศของร้าน ก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือโดนไปคนละสองจาน เพราะว่าอร่อยมาก คือตอนแรกอะคิดว่าที่เนี่ยเขาดังเพราะว่าเป็นร้านของพี่โหน่งอย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วรสชาติอาหารเขาคือดีมากทุกอย่างเลย หมูข้าวหมูตุ๋นอะก็คืออร่อยมาก แล้วก็ บะหมี่ก็ดีเนาะ เดจิซังบอกว่าบะหมี่เป็น taste ไม่เหมือนปกติใช่ไหมโอ้ แต่ว่าเราอะไม่ได้สั่งบะหมี่ไม่ได้ลองแต่ว่าเกี๊ยวอะคือแบบว่าใหญ่มากแบบเต็มคำมากทุกคน ต้องมาต้องมา
พี่น้องนักบุญรับดอกไม้ธูปไหว้ในห้องกระจกนะครับ แล้วไหว้ในศาลากระต่ายทองอย่าลืมหยิบใบโพมาด้วยนะครับอย่าลืมแม่ ใบโพให้แม่ของเรา ว่าไม้ลง ว่าไม้ลงเออ มันจะได้ดังๆเทวดาจะได้รับรู้รับทราบ นะครับ
อ๋อ
เราถึงแล้วก็เอียงหน้าให้กล้องหน่อยใจเย็นๆเราจะได้มีภาพดีๆไว้ครบนะครับ
โอเค
เชิญครับ นั่งพักผ่อนได้
เนจิซังเกิดปีม้านะคะ อันนี้เรากำลังจะเอาผ้าห่มพระธาตุนะคะ
กรุงเทพวุ่นวายรถติดโควิดเยอะ
โอ้หันหน้ามาหน่อยค่ะ
นะ
โอเค
มีแต่รถส่วนตัวมากันเป็นครอบครัว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์นะคะ ด้านหลังของเราเนี่ยก็คือพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาตามพุทธประวัติเนี่ยก็คือจะมีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะคะ เป็นนี่ก็คือเหมือนเป็นแบบรูปจำลองของพระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปในวันนั้นค่ะ
คือเราเลือกจอดก็ได้ตามสบายเลยนะครับนี่ก็จอดได้
ค่ะแล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะเขาก็จะมีรูปปั้นนะคะองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะคะ นี่เลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกนางรองนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ใช่นี่ทำคนค่ะไหม
First time.
วันนี้ถือว่า น้ำเยอะอยู่
ใช่ ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ย
<laughs> น้ำเย็นมากเลย
เย็นเหรอ
ใช่ ไม่ได้เอาเสื้อมาเฉย
ใช่
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้ค่ะน้ำตกวังตะไคร้เนี่ยจะมีค่าเข้าอยู่ที่รถคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเหมือนแบบเป็นเหมาค่ะที่นี่เขาจะมีถนนทำเป็นแบบวันเวเลยค่ะคือแบบว่าเราต้องการจะเล่นน้ำตรงไหนก็จอดรถตรงนั้นแล้วก็คือยูเทิร์นวนออกเนาะ
ใช่อันนี้ย้ายใหญ่เนาะ
ใช่ใช่อันนี้ ใหญ่กว่าน้ำตกนางรอง
อืม
มากมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ
มากมากอืม
ค่ะสำหรับการมา Nakhon Nayok ในวันนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มที่ วัดที่มีซุ้มไม้ไผ่เนาะแล้วก็ไปทานบะหมี่เกี๊ยวโหน่งเส้นซ่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่วัดที่มีรูปปั้นพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปที่น้ำตกนางรอง แล้วก็ที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือ น้ำตกวังตะไคร้นะคะ ก็วันนี้เรามาทั้งหมดอ่ะหนึ่งวันด้วยกัน ก็เป็นทริปแบบสบายๆใกล้ๆกรุงเทพเนาะสำหรับคนที่เครียดกับสถานการณ์หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่ามา Nakhon Nayok ก็ได้ใกล้ๆดีแล้วก็คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย